จอดพักยางครับ เราก็ต้องคำดูกระทะครับ กระทะกับดุมเบรก เออ มันอุ่นๆนะครับ ยางใช้เป็นแม็กซิสนะครับ ตัวหน้าครับ ขอดูดุมครับ อุ่นๆครับ จอดแป๊บเดียวเพื่อนเขาหนีไปแล้วครับ สงสัยรถใหญ่เขาพักแป๊บเดียวครับ ข้างหลังนี่เป็น สิบเอ็ด อาร์ ไฟตนครับ มาจากอู่ครับ ก็ไล่ได้ระเบิดไปเรียบร้อยครับ คู่ฝั่งนู้นครับ ระเบิดที่แตกทีละสองเส้นเลยนะครับ แตกแล้วก็วิ่งไปไม่ถึงห้าสิบเมตรมันก็แตกอีกครับ มันก็จะแตกพร้อมกันเลย วันนั้นแตกสามเส้นเลยนะครับ บางโคนหลุด ดันมาโดนตัวนี้อีก บาดอีก ระเบิด ระเบิดข้างอีก ก็ได้โทรไปถามประกัน ประกันน่าจะเชมอยู่นะครับ น่าจะได้ประกันอยู่นะ กรณีเราวิ่งไปเฉยเนาะ ยางเราก็เคาะเรื่อย พักเรื่อยครับ เราจะวิ่งแบบรถใหญ่เลยก็ได้ครับ เพราะว่ามันยางมันใหญ่อยู่แล้ว แต่ยาง สิบเอ็ด อาร์ ข้อเสียมันหน้ามันเล็กครับ ไม่น่าจะใส่หรอก ไม่ดีค่อยดีครับ แต่ข้อดีก็คือมันถูกครับ อันนี้เป็น สิบเอ็ด อาร์ ไฟโตนจะหน้าเล็กกว่า คุณลุนนะครับ คุณลุนใหญ่ๆ เอานี้ก็จะรถพ่วงเยอะๆหน่อยครับ ตรงจอดพักรถครับ พังอีกแล้ว ไฟท้าย ไอ้ยา เราจะจอดพักแป๊บเดียวแล้วเราก็จะเดินทางต่อครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยไม่มีเวลาล้างล้างเท่าไหร่ครับ เช็ดเอาถูเอา ไปแล้วครับ ออกเดินทางต่อครับ